Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับทุกคนกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะในวันนี้นะครับผมโอ้โหทั้งวันเลยยังไม่ได้เปิดเข้ามานะเพิ่งจะได้เข้ามานะครับในเวลาเย็นๆมืดๆนี้นะครับผมนะ วันนี้ลีกก็จะระเบิดขึ้นแล้วนะครับผมเตรียมตัวกันพร้อมหรือยังทุกคน <laughs> ผมเองยังไม่พร้อมเลยนะพูดตรงๆเลยนะเพราะว่ายังมีแพ็คที่ผมจะต้องเล่นอยู่นะครับนะนั่นก็คือแพ็คนี้นะผม <laughs> วินเกนโดมินาอะไรโดมินานิก <laughs> เออโดมินานิกนะครับผมนะ คุราจังรอฉันอยู่ <laughs> ฉันยอมไม่ได้ทั้งนั้นออฟตแฟงผมก็ยังไม่มีนะครับออฟออฟตาโปนดิออฟตแฟงมันตัวนี้ตัวพี่อืมพี่เขียวนะครับอ่าอยู่ไหนวะพี่เขียวลีกก็จะเริ่มตอนสองทุ่มนี้แล้วนะครับผมนะก็อย่าลืมกันนะ <laughs> ก็ตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันก็คือนิกโตซอรัสนะครับผมศึกนี้ผมไม่พลาดอย่างแน่นอนนะเพราะว่าอัตรา drop แบงค์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้อง หนึ่งพัน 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 สามแบงค์เลยทีเดียวนะครับผมและอีกตัวอีกอีก อีกอย่างหนึ่งอะไรพูดติดอยู่นะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่านกตัวนี้ตอนที่มาที่ลีกที่แล้วเนี่ยผมแพ้นะผมอ่า ไม่ได้ไปนะครับต่อสู้แล้วแต่ว่าก็พ่ายแพ้อยู่ดีนะผมก็จะเป็นการทวงแค้นของผมอีกแล้วแหละ <laughs> ทวงแค้นแบบจัดๆเลยทีเดียวก็อ่าอย่าลืมกันนะครับสำหรับเรือเทรดนะครับอ่าเหลือแค่สี่วันกับสามชั่วโมงเท่านั้นนะครับสำหรับโมซาซอรัสนะครับผมนะอย่าลืมเข้าไปแลกกันนะครับผมก็พูดมันทุกคลิปเลยทีเดียว <laughs> ก็อยากให้ทุกคนได้กันนะอ่าแล้วก็อันนี้นะครับอ่าก็ใกล้จะลาจากแล้วนะครับสำหรับสไตราโคซอรัส Rock Edition นะผมนะอีกเจ็ดวันกับสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะอ่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้สักใบเลยหรือว่ามีแค่ใบเดียวนะครับดังนั้นรีบทำหน่อยนะครับผมตัวผมเองก็มีสองใบแล้วนะครับก็ขาดอีกนิดหน่อยเท่านั้นนะครับไม่เยอะเลย <laughs> โอ้ยังไกลห่างเหมือนกันนะเนี่ยแต่เหลืออีกต้องเจ็ดวันนะยังไม่เท่าไหร่นะอ่ะ ขอดูวันนี้ก่อนว่าใกล้หรือยังนะครับยังเลยว่าเพิ่งได้แสนหกเองอ๋อรีบโวกันหน่อยนะครับผมสำหรับกิจกรรม อีโวนกนะครับผมอ่า Pterosaur Evolution นะครับผมก็จะลุ้นรับไปเลยนะครับก็คือ การ์ดวิบวับนกหลายใบแล้วก็การ์ด rare กับการ์ด super rare นะครับอ่า legendary ก็มีนะครับอ่าทั้งระดับหนึ่งแล้วก็ระดับสองนะครับข้างในก็ประกอบด้วยแบงค์หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ก็มีโอกาสได้อยู่นะครับผมอย่าลืมไปทำกันแล้วกันนะจ๊ะอ่ะ ก่อนที่ผมจะตีลีกในเย็นนี้นะครับผมผมก็ยังติดค้างแพ็คนี้อยู่ <laughs> ไม่ได้เลยวิเกนโดมินานิกนะครับผมมาไฮบริดนกนะครับผมมีน้อง เอฟ ซี บอกผมมานะครับว่าเราสามารถใช้ตัวเดียวได้นะครับอ่า ก็ลองดูนะครับอ่ะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับผมหนึ่งล้านนะครับผมกับการที่เราจะได้นกไฮบริดหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะได้นกใส่แล <laughs> นี่นะครับตรงนี้นะมันมี yes กับ no นะปกติมันจะไม่มี yes กับ no นะถ้าไม่ให้เราใช้นะครับดังนั้นมันถามว่าเราใช้ตัวเดียวใช่ไหมเรากด yes ไปเลยนะผมนั่นแค่นี้ก็สู้ได้แล้วอ่ะ <laughs> โอเคเราก็จะเสียน้อยหน่อยนะครับโจมเลยจิตใจเรามั่นคงอยู่แล้วยังไงเราต้องได้นี่นะเป็นไงล่ะ <laughs> โอ้ยเจ๋วจำจริงๆเลยในที่สุดก็เข้ามาสู้ได้แล้ว <laughs> โอ้นึกว่าจะต้องใช้สามตัวหมดแล้วนะผมนะเมื่อวานผมก็ไม่ได้สังเกตนะ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเฉยชิบ <laughs> นะแล้วก็เก็บไว้หนึ่งนะครับโอเคตายซะอย่าอยู่เลยนกอ้วนตัวเดียวนี่นะจัดการจนหมดอ่ะไม่เหลือรอดอย่างแน่นอน <laughs> เฮ้ยแต่ตาต่อไปมันต้องแข่งกว่านี้แน่แต่ฉันไม่กลัวใดๆทั้งนั้นมันนกไฮบริดฉันก็แข็งแกร่งเหมือนกันโจมตีสองไม่สะเทือนใดๆทั้งนั้นปิดเกมเลยละกัน <laughs> จัดการมันนกอ้วนพิฆาต เป็นไฮบริดระดับ common นะครับระดับแรกเลยทีเดียวนี่นะ สามพันสองร้อย โคตรเก่ง <laughs> แกร่งสุดๆโอ้โหได้สิบแบงค์เองมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดี <laughs> ไม่ใช่สิบแบงค์สิบ ดี เอ็น เอ นะเพราะว่ามีแค่สามยกเองนะครับผมอ่ะมาลุยกันต่อดีกว่านะครับก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอ้ยสบายสบายดีบอ <laughs> โอเคโอ้โห นี่มันอยากแจกเราชัดๆเลยทีเดียวโจมตีหนึ่งก่อนเลยเพราะเรามีตั้งเจ็ดร้อยเนี่ยกลัวทำไมนี่นะเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมโอ้โห สวยโรนสวยโรน <laughs> จิกเป็นตายแหละอาการนี้ทำอะไรเราไม่ได้อย่างแน่นอน ถึงจะเก็บสแต็กเอาไว้ก็ทำอะไรเราไม่ได้นั่นไงเห็นไหม <laughs> ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วดิโพคาอะไรคูคลัสเดอะคาคลัสคารัสอะอ่ะเรียกยากเหลือเกินโจมตีหนึ่งเก็บไว้หนึ่งสูตรตะกี้เลยไม่มีผิดนะครับจัดการมันคอหอยพอกนี่นะ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับโจมตีแค่ตัวละหนึ่งก็พอ <laughs> มา ก็เป็นอีกตัวนะที่น่ารักมากเหมือนเอสลอดเลยนะครับมาเอ้ยโจมตีสองโอเค ไม่เป็นไรเลยนะครับ ไม่สะเทือนใดๆทั้งนั้น <laughs> ชนะแล้วไฟ ชนะง่ายได้จะจัดนี่นะ นึกว่าจะให้ใช้สามสามสามซะแล้วเออบ้าบอที่สุด <laughs> ถ้าผมเปิดได้ไฮบริดจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอ่ะยกสุดท้ายนะผม เอ้ยสวยโลนจะจัดซื้อออกดีฝ่ามั้ง <laughs> อ่าตัวนี้ไปใช้เลยนะเพราะว่าได้แน่ๆ <laughs> วู้อะไรจะง่ายขนาดนี้ถ้าใครไม่เข้ามาตีนี่เสียดายจะจัดเลยนะผมนะตีหนึ่งก็พอ <laughs> มันใช้ตัวเดียววนกันไปวนกันมาอยู่งั้นน่ะสองตัวสองตัวมีแลมโพอีกตัวด้วยนะครับอ่าไม่ใช่แลมโพ <laughs> เรียกมั่วไปหมดเลยอ่าลาบาเลนนะผมมา ใส่เข้ามาได้เลยลาบาเลน เนอะฉันพร้อมรับหมดอะรับหยุด สบายมือโจมตีหนึ่งเหลือไว้หนึ่งนะ <laughs> ป้องกันก็ไม่ต้องเลยทีเดียวอือได้วิบวับแน่วันนี้ <laughs> มาใส่เข้ามาได้ละ ฉันรอการเปิดการ์ดไม่ไหวแล้วคาเจปาล่ารอฉันอยู่โอเค เออซึ่งไม่เป็นไรเลยนะครับ <laughs> โจมตีสี่อย่างเช่นเคยนะผม ตายซะอย่าอยู่เลยตัวนี้ห้าพันฝ่าเลยนะโจมตีนี่นะถึงแม้เจ็ดพันเจ็ดนะคิดดู เรียบร้อย ด้วยบิดเงินของผมนะผมนะชนะไปแล้วนะครับ แม่โชคดีว่ะที่เรายังมีบิดบ้างนะครับ <laughs> ได้แล้วนะครับวิกเก็ต อะไรโอ้โหเรียกยากเหลือเกินโดมินานิกนะครับผมมา ปั๊บ วิบวับฉันล่ะ legendary ฉันล่ะ <laughs> เออแต่อย่างน้อยๆก็อ่าได้การ์ด super rare นะครับผมนะแต่เป็นนกแน่ๆอยู่แล้วเฮ้ยหัวฟู แองโลไททันนะครับผมเฮ้ย ไม่ใช่หัวฟูอ่ะมึงมาจากไหนวะเนี่ย เอ้า คาโปซูคัส <laughs> มาจากไหนวะเนี่ยโอเคได้คาโปซูคัสนะผมอืมตายแล้วร้อยเก้าสิบห้าแล้วคาโปซูคัสมาจากไหนอะ แล้วการ์ดนกของผมมา <laughs> โอเคเฮ้ยหรือว่าเราตีย่างน้ำกันวะ เออถ้าใครรู้ยังไงก็ช่วยบอกด้วยกันแล้วกันนะตะกี้ผมลืมดูเปิดแพ็คดูอะตายแล้ว แต่ได้การน้ำว่ะได้คาโปซูคัสอะ แล้วการ์ดนกว่ะ <laughs> เออให้มันได้อย่างงี้เดี๋ยวผมไม่ได้การ์ดนกนะผมนะ ก็ยังงงๆอยู่นะเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้เปิดเข้าไปดูแพ็คการ์ดนะครับก็จำสับสนกับอันนี้หรือเปล่า มีเปอร์เซ็นต์ว่ามีประเด็นนะอ่าอาจจะจำสับสนกับอันนี้หรือเปล่านะเอออาจจะเป็นการ์ดเฮ้ยการ์ดน้ำก็ถูกแล้วไง ก็เราอยากได้คูลาจังไงดังนั้นอาจจะมีการ์ดน้ำทั้งหมดก็ได้เออใช่เว้ย <laughs> ผมสับสนนะครับกับแพ็คนี้นะเพราะผมใจจดใจจ่อกับนกแพ็คนั้นอยู่นะอะยังไงก็ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับใครตีแพ็คนี้ และได้การ์ดวิบวับไปมั่ง มันมีการ์ดวิบวับแบบมันไม่มีป่ะมันมีม่วงอ่าม่วงทองว่ะอ่าม่วงทองเฉยๆไม่มีวิบวับนี่ว่ะเออใครได้คูลาจังกับอ่าออฟตาโปนนะแสดงตัวด้วยนะครับอิจฉาจะจันเลย <laughs> จำได้ละจำได้ละอะ พอดีฝ่านะสำหรับเย็นนี้นะโหหัวสมองหมุนปั้นไปหมดเลยนะเพราะว่าผมเพิ่งไปทำงานกลับมานะครับก็ยังงงๆอยู่อะไรงงๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็ชนะโดยที่ไม่ต้องซื้อตัวออกนะแจ๋วจำสุดๆเลยทีเดียว <laughs> อ่ะสำหรับเย็นนี้นะครับอย่าลืมนะครับตีลีกกันด้วยนะครับอ่าไปร่วมต่อสู้ฟาดฟันกันในศึกอ่าทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกมนี้นะครับผมอ่าส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนดีฝ่านะเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันมีแค่นี้นะ <laughs> เออกิจกรรมก็มีแค่นี้นะผมนะ ให้มันได้อย่างนี้สิเรียกว่าโอ้โหเร็วจะจัดเลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่าจะตีจบอะไรเร็วขนาดนี้อ่ะไปจริงแล้วนะครับ see you again ทุกคนนะครับเอ้ยฝากคุณดิฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> บายแล้วไฟ